มา <coughs> ชมบรรยากาศข้าวเขียวนะครับยามตะแลงพี่น้องยามเย็นๆนะครับ ที่ทุ่งนาตอนนี้ฝนตกมานะครับ พี่น้องเบิ่งครับ เน่ไปซ้ายนะครับมองไปทางไหนก็จะเขียวขจีครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศ อีสานบ้านเรานาแล้งก็แล้งธรรมดานะครับแห้งกินๆนะครับแต่ว่าพอหน้าฝนฝนตกลงมาปุ๊บมีการปลูกข้าวเฮ็ดไร่ใส่นาพี่น้อง อันนี้คือหน้าผมครับผมนะครับ มื้อนี้มาเลาะหน้าย่ำค่ำๆตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงนะครับหกโมงแลงนะครับพี่น้องแต่มานั่นค่ำครับยามนี้ นะครับพี่น้องเบิ่งดวงอาทิตย์ครับผม นะครับกำลังกระดับขอบฟ้าครับผมเนาะเอา เสียงนกเสียงเขียดจะหน้าเขียดจะแอะแอะแอะกำลังฮ้องครับผม ก็เป็นเสน่ห์นะครับของอีสาน อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีลมดีดีผมครับนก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 เห็นบ่ นกนกนกอยู่บนฟ้านะครับค่ำมามันก็สิกลับ สู่รังนอนของเพิ่นแล้วบัดนี้นะครับ อันนี้เขาในคลิปที่แล้วผมก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ ผมมาใส่ปุ๋ยตอนนี้ใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่เป็นหลุมหินครับผมแต่ก่อนเป็นหลุมหินเอาหินเอาหินอยู่นี่นะครับผมขุดทั้งเบิดล่ะ ผมมาเฮ็ดทางตัวนี้ครับพี่น้องเฮ็ดทาง เฮ็ดทาง เฮ็ดทางในการ สัญจรนะครับในการที่จะ ขน นะครับขน ข้าวขนปุ๋ยนะครับเที่ยวนะครับท่านี้ ปานนี้พอปีนี้ว่าผมเลยจ้างรถไถนะครับพี่น้อง มาไถดินโน่นนี่กบเพื่อเป็นไร่นาไร่ใหญ่เลยครับพี่น้อง บัดนี้ก็หว่านข้าวใส่อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องข้าวเจ้าข้าวเจ้ากลางครับผม นะครับให้คันหน้าไม้คันนี้นะครับ ให้นั่นก็เป็นข้าวเจ้ากลางครับพี่น้องข้าวเจ้ากลางตัวนั้นก็ได้ นะครับหว่านใด หว่านวันที่วันที่ห้าครับผมวันที่ห้ามันหยุดเนาะวันที่ห้า ได้เท่าไหร่ได้ แต่จะหมื่นครับวันที่ห้ามื้อนี้วันที่สิบเจ็ด นะครับเอา นะครับมันกำลังขึ้นครับพี่น้องกำลังขึ้นนะครับกำลังงาม ฝนกระตกเมื่อคืนกระตกมันขึ้นครับพี่น้อง กระจิเหลือหลุมนึงครับอยู่หันหลุมหินหลุมนึงครับพี่นากะ ผมว่าจะดันให้นี่นะครับออกไปถม นะครับให้เป็นไฮ่นาคือไฮ่นี่ครับพี่น้อง นะครับค่อยปรับเปลี่ยนไป นะครับ ปรับเปลี่ยนไป ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นหน้าของพี่ไส้นะครับผมหว่านพร้อมกันครับผมหว่านมือเดียวกัน หว่านวันเดียวกันเลยครับผม นะครับ อันนี้เป็นข้าวดอนะครับผมเป็นหน้าโน่นครับผมหน้าโน่นที่หลุมน้ำพูนนะครับที่หลุมทั้งไตนะก็จะเป็น ข้าวเหนียวใหญ่นะครับผมข้าวเหนียวมะลิกค สิบห้านะครับผม เอาให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศน้ำผมด้วยครับเด้อนะครับเนาะ สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับพี่น้องไกลบ้าน คนอีสานเฮานะครับเนาะ โอ้ลมไหม เย็นจีสวยครับพี่น้อง ส่วนน้ำบุญกะหน้านะครับหน้า เขาเจ้าเขาเจ้าอาจจะดำนะครับเพราะว่า จะมีเวลาดำเนาะครับเนาะแต่ผมว่า มันก็แล้วแต่สิเฮ็ดครับพี่น้อง แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเด้อนำความเหมาะสม ข้อดีของการหว่านก็คือหยังติครับต้นทุนมันต่ำครับพี่น้องต้นทุนต่ำ นะครับหว่านแล้วก็ถ้าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวครับผมแต่เราต้องแต่งนาไว้ก่อนนะครับผมเห็นบ่นี่ผมแต่งคันนาไว้ นะครับที่นานะครับคันนานี่ต้องทำให้มันแบบ โอเคครับผมปรับพื้นให้มันเรียบเท่ากันนะครับผมแต่นี่ก็ยังมีที่หลุมอยู่ครับเนาะเอา เราก็ปรับแต่งนาซะก่อนเราก็หว่านนะครับ การหว่านนี่นะครับที่ผมวางแผนไว้คือมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือหว่านหว่านแห้งนะครับแห้งหมายถึงว่าฝนยังบ่ลงมานะครับฝนอาจสิมาอาจสิมาเทื่อนึงแล้วก็หยุดไป พอให้รถไถไถได้นะครับแต่ว่า ป่านนี้ ช่วงบ้านหลังสงกรานต์เนาะ นะครับ เฮากะ เมื่อวานเลยผมวานวานแห้งทิ้งไปเลยพอฝนมานะครับเพิ่นก็สิเกิดนะครับเป็นหยังจังวัน อ่า วันแห้งทิ้งไว้นะครับนั่นคือแผนที่หนึ่ง ถ้าแผนที่หนึ่งใส่บ่ได้หมายถึงว่ามันบ่เกิดหรือว่าเกิดมาแล้วมันแล้งรัดนะครับ หรือว่า น้ำมันท่วมจังซี่นะครับเนาะหรือหรือหรือจังใดก็อย่าที่มันบ่งาม เฮากะสามารถใช้แผนสองแผนสองคือหยังครับพี่น้อง แผนสองคือ หว่านตมนะพี่น้องคือพอมีน้ำปึ๊บนี่ เฮาก็มาหว่านปั่นซะก่อนเด้บัดนี้ ตอนหว่านแห้งน่ะตอนหว่านแห้งน่ะคือ ไถแล้วแล้วก็หว่านหว่านแล้วเสร็จปึ๊บ ก็ให้รถไถมาตีดินกลบนะครับอันนี้คือหว่านแห้ง แต่การหว่าน หว่านเปียกนะผมแผนที่สองก็คือ อ่ารถไถไถแล้วแล้วก็มาตีดินให้มันมุนซะก่อน นะครับมันมีน้ำเด้บัดนี้เฮาก็แช่ข้าวนะครับ แช่ข้าวให้มันเบ่งนะครับให้มันเต็มให้มันแบบพร้อมที่สิงอกนะครับพี่น้อง แล้วก็มาหว่าน นะครับมาหว่าน นี่นะครับ มาหว่านนะครับเพิ่นก็สิขึ้นนะครับ ถ้าแผนสองยังบ่ได้อีก เฮาก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อตอนตอนเฮ็ดแผนสองนี่เฮาต้องไปหาหม้องใดหม้องหนึ่ง หว่านถี่ๆไว้เฮ็ดเป็นกล้าครับพี่น้องเฮ็ดเป็นต้นกล้าไว้ให้ดำเอา ถ้าแผนหนึ่งบ่ผ่านแผนสองบ่ผ่านอีกแผนสามครับพี่น้อง นะครับ แผนสาม ดำพี่น้องลกกามาดำเลย ลกกามาดำเลยครับพี่น้อง แต่ว่าสมัครมันก็บ่ฮอดแผนสามดอกครับพี่น้อง สมัครก็มีแต่แผนสองนะครับแผนสองพอมันขึ้นมาหม้องที่มันว่างนะครับพี่น้อง เนี่ยย่างให้นี่นะครับบ่ว่างนะครับพี่น้องนี่ขึ้นมานี่หนาตึบเลยครับนี่นะครับ ถ้าสมมติหม้องนั้นที่มันว่างนะครับ มันว่างนะครับว่ามันบ่เกิด เฮากะ ไปลกเอาหม้องที่มันทีนะครับพี่น้องหรือว่าหม้องที่เฮาหว่านทีไว้เพื่อจะเอาไว้ซ่อมแซมในส่วนที่มันบ่เกิดนะครับพี่น้อง เนี่ยย่างจังซี่ครับพี่น้องเนี่ยย่างจังซี่ มุมนี้มันน้ำแช่เนาะมันก็ห่างพี่น้อง เฮากะไปลกเอาแถวๆนู่นครับผมนั่น ที่มันทีนะครับ ก็มาซ่อมมาปักดำ ข้อดีนะครับ จังได๋ติเฮาบ่ได้ดำทุกต้นนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนาดำเฮาดำบ่ทุกต้นเด้อครับพี่น้องเบิดไร่ก็คือดำเบิดไร่เลยครับพี่น้อง แต่ตัวนี้เฮาก็เอาดกเฉพาะ หม้องมันที่นั่น เอามาดำใส่ให้มันเต็มนะครับมันก็บ่ได้ดำเบิดไร่ครับพี่น้อง ก็บ่เมื่อยหลายครับผมอันนี้ข้อดีครับพี่น้องเอ้ยข้อดีเด้อ อีกอย่างหนึ่งในมุมมองผมนะผมเฮ็ดนานาหว่านมาหลายปี ผมมองว่าการดำมันดีบ่ดีครับหญ้ามันบ่ค่อยมีเพราะมันได้คาดได้หยังปั่นเรียบร้อยแล้วจั่งได้ดำเนาะกล้าก็ต้นแข็งแรงแล้ว แต่ว่าการหว่านนี่นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ นะครับเอาสังเกตเบิ่งครับพี่น้องใกล้ๆเด้อครับเห็นบ่ แต่ละต้นข้าวนี่จะอยู่ที่กันมากครับผมก็คือว่าง่ายคือว่า พื้นที่เราบ่ได้เปลืองถิ่มหลาย นะครับ คือทุกตารางนิ้วนะครับหรือว่า พื้นที่เรานี่สามารถมีต้นข้าวขึ้น หลายต้นนะครับแต่ว่าดำนี่มันห่างกันเด้ สังเกตเบิ่งครับผมนาดำนี่สิห่างพื้นที่ที่หม้องที่มันห่างเอาไปรวมกันนะครับเบิดทุ่งนี่มันสิเป็นจักไร่ครับพี่น้อง อันนี้คือในมุมมองของผมนะครับเด้อมุมมองของใครของเรานะครับพี่น้องเนาะเอาผมมองว่าจั่งซั้นนะครับ ต้นข้าวมันหลายต้นมันก็ต้องหลายฮวงครับผมพอมันหลายฮวงปุ๊บมันก็ได้หลายเม็ดนะครับพี่น้อง อันนี้คือ เอาสู่พี่น้องฟังนะครับผมว่า เอาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผมคลิปนี้ยาวๆนะครับเนาะคลิปนี้ยาวๆเนี่ยนะครับ คลิปนี้ยาวๆในจักหน่อยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิอยู่กับไร่กับนาแหละครับผม เอาเว้าจากันไปนะครับไผมีข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์นะครับมา ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับเด้อ นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่า การเกษตรเนาะอันเฮ็ดนานะครับอันนี้เฮ็ดนา เอาคุณน้องเพิ่น เบิ่งครับพี่น้องเห็นว่าผมเฮ็ดคันนาคันนาผมนะครับเนาะ ปึ๊บนะครับตรงปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมจะมีการปรับนะครับปรับพื้นที่ให้มันเสมอให้มันเรียบ นะครับใกล้เคียงกันเพราะว่ามองทางลงๆทางโน้นโน้นนะครับบ่ได้ครับผมให้นาไร่เดียวกันจะต้องเรียบ เวลาหว่านปุ๋ยก็ต้องได้กินปุ๋ยส่ำกันเวลาน้ำมาก็น้ำต้อง มีระดับที่สูงส่ำกันบ่แม่นว่าทางหนึ่งท่วมทางหนึ่งบ่มีน้ำนะครับพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ก็คือเถียงนาผมนะครับเนาะเถียงนาน้อยของผมก็มีแต่น้ำบาดาลมีน้ำบาดาลอยู่หนึ่ง บ่อนะครับผมบ่ได้ใส่นะครับพี่น้อง เอาจะเป็นการ เว้าหลายจังหน่อยครับเนาะคลิปนี้ เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศครับผม นะครับอันนี้เป็นคลิปที่แล้วนะครับที่ผมรกหญ้านะก็เจอไข่แมงดาคือไห่นี่ครับพี่น้อง คุณนะ เอาสะอ่อนบ่ครับพี่น้อง คักดีเด้อ นะครับฝั่งนี้ก็ของพี่ชายครับกำลังงามครับผมเต็มเลยครับผม อันนี้ก็บ่มีหม่องว่างครับผมสูงงาม นะครับเจอปุ๋ยแล้วก็งามครับพี่น้องเอา ฟัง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 เสียงเกียรตินา เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อนะครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปนะครับดีๆนะครับคลิปแบบบ้านๆสบายๆนะครับพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องฟังบรรยากาศ ลมวีวีเขียดนาฮ้องแจ๊ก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  กลางทุ่งนาสีเขียวครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ